สวัสดีครับ นักศึกษามากันอีกแล้วนะครับสำหรับอารอบนี้จะเป็นการสร้างความคุ้นเคย เกี่ยวกับการเดาะหลังมือหรือว่าการเดาะแบบแบ็คแฮนด์นะครับก่อนหน้านี้ก็จะเป็นแบบโฟร์แฮนด์หรือว่าหน้ามือนะครับสำหรับการเดาะแบบหลังมือก็จะคล้ายๆกับการเดาะแบบโฟร์แฮนด์นะครับเดี๋ยวอาจารย์จะพูดในถึงในส่วนของหลักการหลักการก็จะคล้ายๆกันเลยนะครับหลักการของการเดาะ แบ็คแฮนด์นะครับหนึ่ง เหมือนเดิมนะครับไม้ขนานกับพื้นดูไม้อาจารย์นะครับไม้ขนานกับพื้นนะครับไม้ปิงปองวางขนานกับพื้นนะครับสอง <coughs> ตั้งฉากข้อศอกหัวไหล่ตั้งฉากนะครับเพราะว่าข้อศอกกับหัวไหล่ใช้ในการเคลื่อนที่ของของการเดาะนะครับข้อมือเนี่ยล็อกไว้ให้แน่นห้ามสะบัดเด็ดขาดนะครับสามลูกต้องโดนตรงกลางหน้าไม้ สี่ สายตามองลูกตลอดเวลานะครับสายตามองลูกตลอดเวลาเลยนะครับในส่วนของการเดาะแบบหลังมือนะครับ <coughs> หลักการฝึกง่ายๆเดี๋ยวอาจารย์จะย้ำอีกหนึ่งรอบนะครับโอเคหนึ่ง วางไม้ ขนานกับพื้นนะครับดูไม้อาจารย์นะวางไม้ขนานพื้นสอง มือตั้งฉากนะครับ ข้อศอกหัวไหล่ใช้ในการเคลื่อนที่หรือตั้งฉากออกห่างจากลำตัวเล็กน้อยสาม ลูกโดนตรงกลางหน้าไม้นะครับ <coughs> สี่ตามองลูกตลอดเวลานะครับโอเคเดี๋ยวอาจารย์จะมาสาธิตให้นักศึกษาได้ดูกันนะครับอ่ะให้เราเริ่มจากสาธิต ลูกเดียวก่อนนะครับ ดูนะครับ หนึ่ง นะครับ หนึ่งนะครับเพิ่มเลเวลขึ้นมานะครับหนึ่งสอง หน้าไม้อาจารย์เนี่ยจะล็อกแน่นๆเลยนะครับไม่ไปซ้ายไม่ไปขวาไม่ตะแคงลงล่างหรือว่าไม่ตะแคงข้างบนนะครับดูนะครับหนึ่งสอง นะครับเพิ่มเลเวลไปเรื่อยๆหนึ่งสองนะครับเพิ่มเลเวลไปเรื่อยๆหนึ่งสองสามอ่ะทีนี้เริ่มนับไปสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะครับอันนี้สิบลูกนะครับในส่วนของนักศึกษาหวังว่านักศึกษาคงจะปฏิบัติได้อย่าง ถูกต้องนักศึกษาต้องนำหลักการที่อาจารย์ได้บอกไว้มีสี่ข้อให้ลองมาปฏิบัติดูนะครับในส่วนของการเดาะแบบ แบ็คแฮนด์นะครับโอเค ครับในส่วนของการเดาะแบบโฟร์แฮนด์นะครับอาจารย์ก็จะมีอุปกรณ์เข้ามาเกี่ยวข้องนิดนึงนะครับโอเค เดี๋ยวอาจารย์จะเข้ามาอยู่ใน อุปกรณ์นี้นะโดยการที่เราเคลื่อนไหวอยู่ในวงล้อนี้นะครับโอเคเดี๋ยวอาจารย์จะปฏิบัติให้ดูนะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับโอเคหนึ่งสี่สองห้าสามสิบหกห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกอ่าโอเคนะครับในส่วนของ การเดาะแบบแบ็คแฮนด์ โอเค โอเคนะครับอาจารย์หวังว่า การสร้างความคุ้นเคย แบบการเดาะหลังมือหรือว่าการเดาะ Backhand นักศึกษาคงจะนำไปปฏิบัติได้อย่างถูกต้องนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับว่านักศึกษาต้องไปดูหลักการที่อาจารย์บอกว่า สี่ หลักการมีอะไรบ้าง เพื่อจะให้นักศึกษาทำการปฏิบัติได้อย่างถูกต้องนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ